มหาโจร5จำพวก ภิกขุทั้งหลาย มหาโจร5จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก5จำพวกเป็นอย่างไร คือ ภิกขุทั้งหลาย มหาโจรบางคนในโลกนี้ย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่า เมื่อไรหนอ เราจักเป็นผู้อันบุรุษ101หรือ1,001แวดล้อมแล้ว ท่องเที่ยวไปในหมู่บ้าน นิคม และราชธานี เบียดเบียนเอง ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ตัดเอง ให้ผู้อื่นตัด เผาผลาญเอง ให้ผู้อื่นเผาผลาญ สมัยต่อมา เขาเป็นผู้อันบุรุษ101หรือ1,001แวดล้อมแล้ว เที่ยวไปในหมู่บ้าน นิคม และราชธานี เบียดเบียนเอง ให้ผู้อื่นเบียดเบียน ตัดเอง ให้ผู้อื่นตัด เผาผลาญเอง ให้ผู้อื่นเผาผลาญ ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ย่อมปรารถนาอย่างนี้ว่า เมื่อไรหนอ เราจึงจักเป็นผู้อันภิกขุ101หรือ1,001แวดล้อมแล้ว เที่ยวจาริกไปในหมู่บ้าน นิคม และราชธานี อันคฤหัสถ์และบรรพชิตสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ยำเกรง ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร สมัยต่อมา เธอเป็นผู้อันภิกขุ101หรือ1,001แวดล้อมแล้ว เที่ยวจาริกไปในหมู่บ้าน นิคม และราชธานี อันคฤหัสถ์และบรรพชิต สักการะ เคารพ นับถือ บูชา ยำเกรงแล้ว ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่หนึ่ง มีปรากฏอยู่ในโลก ภิกขุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ เล่าเรียนธรรมวินัย อันตถาคตประกาศแล้ว ย่อมอวดอ้างว่าเป็นของตน ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สอง มีปรากฏอยู่ในโลก ภิกขุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ ย่อมตามกำจัดเพื่อนพรหมจารีผู้หมดจด ผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ อยู่ด้วยธรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์อันหามูลมิได้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สามมีปรากฏอยู่ในโลก ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ ย่อมสงเคราะห์เกลี้ยกล่อมคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยครุภัณฑ์ครุบริขารของสงฆ์ คืออารามพื้นที่อาราม วิหารพื้นที่วิหาร เตียงตั่งฟูกหมอนหม้อโลหะ อ่างโลหะ กระถางโลหะ กระทะโลหะ มีดขวานผึ่งจอบสว่านเถาวัลย์ไม้ไผ่ หญ้ามุงกระต่ายหญ้าปล้องหญ้าสามัญดินเหนียวเครื่องไม้เครื่องดิน ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สี่มีปรากฏอยู่ในโลก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กล่าวอวดอุตริมนุสธรรมอันไม่มีอยู่อันไม่เป็นจริง นี้จัดเป็นยอดมหาโจรในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกขุนั้นฉันก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นด้วยอาการแห่งคนขโมย